สวัสดีค่ะ
อืม อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน
วันนี้ทางชีลองฟาร์มพาท่านผู้ชมมาให้อาหารน้องๆแพะกันนะคะ
ไม่ไม่เอาหมองนี้ก่อน
ตอนนี้ทางชีลองฟาร์มก็จะเป็นการขังคอกนะคะ แพะ แพะแกะของเราจะอยู่ในพื้นที่ของเรา ตอนนี้ก็ช่วงเช้าๆก็จะไปตัดกระถิน กระถินก็ค่อนข้างจะเยอะตอนนี้เพราะว่าฝนตกปล่อยๆมาเรื่อยๆ
อุ้ยเฟิร์สเฟิร์สขึ้นเทิงหลังคา
กระถินของเราก็จะงาม กระถินนี้จะมีคุณค่ามีโปรตีนสูงมากๆเลยนะคะ
ถ่ายรูปอ้อมไปไงถ่ายรถอ้อม
โปรตีนของกระถินก็จะอยู่ที่ สิบห้า ถึงไอ้สิบสามเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ขึ้น
แพะแกะของเราถ้าได้กินกระถินเยอะๆกินกระถินบ่อยๆ
อื มตัวนี้
ก็จะอ้วนท้วนสมบูรณ์เลยนะคะ
โอ้ยสองตัวเลยได้ปะนี่
อันนี้เด็กชายเฟิร์สกับหนูออมนะคะ จะประมาณนี้นะคะ ตัวป่วนสองตัวนี้จะกวนเนี่ยค่ะ จะมาเล่นมาหยอก
ตัวดื้อตัวตึงของชีลองฟาร์ม
เวลาเอารถเข้ามาก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่กลัวรถนะคะ เขาอยู่กับเรามานานนะคะ เป็นแพะป้อนนมจำได้นะคะ หนูออมกับเจ้าเฟิร์ส ตอนนี้เราก็มาเอากระถินลงให้น้องๆแพะนะคะ ทางชีลองฟาร์มก็จะตัดครั้งเดียวเลยนะคะ ให้กินครั้งเดียว หลังจากที่เราให้กินกระถินเสร็จ ทางเราก็จะเปิดคอกนะคะ เปิดคอกให้น้องๆแพะของเราออกไปแทะเล็มหญ้าในบริเวณพื้นที่ของเรา ตอนนี้ทางเราจะไม่ปล่อยไปพื้นที่นาของคนอื่นแล้วนะคะ เพราะช่วงนี้ทางเจ้าของนาก็จะเริ่มหว่านข้าว มีการไถ มีการ
โอ้ย
เริ่มฉีดยาฆ่าหญ้า เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง save สัตว์เลี้ยงของเรานะคะ ฝากให้ท่านผู้ชมนะคะ ที่เลี้ยงแพะแบบปล่อยก็ต้องระวังเรื่องยาปราบศัตรูพืชด้วยนะคะ จะเป็นอันตรายกับน้องๆแพะน้องๆแกะของเรามากเลยนะคะ ยาบางตัวเราไม่สามารถดูออกเลยนะคะ ถ้าเขาฉีดใหม่ๆ ยายังไม่ยุบ เพราะฉะนั้นก็เตือนมาด้วยนะคะ ให้ระวังเรื่องการปล่อยนี้ต้องระวังนะคะ เพราะว่าบางเขาบางเจ้าของนาบางเจ้าก็จะฉีดยาคุมหญ้านะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องระวังนะคะ แพะแกะของเราจะไปกินแล้วจะมีปัญหาในอนาคตนะคะ บางตัวกินเยอะก็จะมีผลนะคะ
โอ้โห
ตายได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเด็กๆเลี้ยงแพะแกะของเรานะคะ
บราวนี่หยุด
ลูกเด็กหญิงมั่งมีนะคะ โตกันแล้ว
ขึ้นไปข้างบน
นี่นะคะ เราก็พาท่านผู้ชมมาให้อาหารน้องๆแพะนะคะ
รถเลย
ก็จะประมาณนี้นะคะ ทั้งเล่นกันทั้งอะไรอย่างนี้แหละค่ะ ตัวที่ออกมาข้างนอกก็มีนะคะ ดูความป่วนความแสบของแต่ละตัวนะคะ กระถินสวยมากงามมากเลยนะคะ แต่ก็ต้องระวังเรื่องยอดอ่อนๆของเขานะคะ เพราะจะมีปัญหาเรื่องสารไซยาไนด์นะคะ
ไล่มันลงมา
อาจจะทำให้แพะแกะของเราท้องอืดได้นะคะ ดูค่ะเจ้าเจ้าเฟิร์ส ซนมากเลยนะคะไม่ยอมเลยนะคะนี่จะอุ้มไม่ไหวแล้วนะคะเดี๋ยวนี้
อุ้มก็บ่ไหว
แพะแกะของเราได้กินกระถินก็จะอ้วนนะคะอ้วนท้วนสมบูรณ์ทุกตัวเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะ เน้นอย่าลืมนะคะเรื่องการถ่ายพยาธิตามโปรแกรมนะคะที่เราตั้งไว้นะคะแต่ละคอกแต่ละฟาร์ม ทั้งนี้ก็ต้องดูที่ความเหมาะสมนะคะว่า เราจะถ่ายแบบไหนนะคะ
อ้าวสวยจังเลย
กระถินงามมากเลยนะคะ วันนี้ก็มาให้อาหารน้องๆแพะกันมาช่วยกันนะคะดูเจ้าเฟิร์สนะคะ
ดื้อ
ตลอดเลยนะคะเจ้าเฟิร์ส อ้วนมากเลยนะคะเห็นไหมคะ
เปิด
บางครั้งก็กระโดดสองขาใส่เราเลยนะคะ
พ่อพ่อ
ไม่พอใจไม่ยอมนะคะเห็นไหมคะ สนมากๆเลย
เอาแล้ว
กระโดดนะเห็นไหมคะขึ้นไปอีกแล้ว
ลงมาแล้ว ตั้งท่าอยู่นั่นแหละมาแล้วเออเออมาหน่อยกัดตีน
กับหนูออมเห็นไหมคะตัวป่วนตัวกวนของเราเลยนะคะตอนนี้ ไปเหยียบกระถินไว้เราก็ดึงไม่ลงนะคะเพราะน้ำหนักเขาก็เยอะขึ้นทุกวันนะคะอันนี้แพะแกะของเราจะไม่ได้ให้หัวอาหารนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ
เครียดระวังซนนะ มันบ่ซนพ่อหรอกมันมาซนมันเพีย
ไม่ถึงว่ากับอ้วนอะไรมากมายนะคะก็จะอ้วนแบบธรรมชาตินะคะ
ดื้อหลาย
แต่ค่อนข้างจะแข็งแรงนะคะเพราะเราจะปล่อย เดินอยู่ในพื้นที่นาของเรานี่ก็ประมาณยี่สิบไร่นะคะเดินอยู่ทั้งวันนะคะเพราะว่าวันนี้อากาศครึ้มๆนะคะไม่มีแดดเขาจะเดินเขาจะวิ่งเล่นกัน
มองดีๆแม่กินแม่กินทั้งรถเนาะ
ตามคูนาตามคันนาเต็มกันเลยนะคะ
จ้ะ
เด็กๆของเราก็เล่นกันใหญ่เลยนะคะ
เห็นว่ากระไดเว้ยปากคือมุมปากคือเมาแซ่บวะน่ะ
เพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างจะกว้างนะคะ อย่าลืมนะคะท่านผู้ชมถ้าใครสามารถหากระถินให้น้องๆแพะกินได้แพะแกะของเราจะอ้วนมากเลยนะคะเพราะโปรตีนสูงถึง
<laughs> ปากมุมปากเมา ลงมา
สิบสามเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ชมความน่ารักของเด็กๆไปเรื่อยๆนะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ